คุณผู้ชมครับ เกือบสองเดือนแล้วที่คดีของคุณแตงโมนิดานักแสดงสาว ยังไม่มีท่าทีว่าจะปิดคดีลงนะครับผม ซึ่งล่าสุดได้มีภาพหลุดออกมา คือถ้าดูชุดมันก็ใช่ชุดของคุณแตงโมที่ใส่ในวันเกิดเหตุนั่นเอง ซึ่งชาวเน็ตเขาก็ได้แชร์ภาพพวกนี้ ที่ดูคล้ายเหมือนคุณแตงโมที่ยืนอยู่บนเรือ โดยชุดคล้ายกัน มีกระโปรงสีขาวผูกอยู่ที่เอวเหมือนกัน ความยาวของผมก็ไล่เลี่ยกัน ส่วนด้านหน้าก็มีผู้ชายยืนอยู่หนึ่งคน ซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักว่าผิดตัวหรือเปล่า ซึ่งมีคนนำเอารูปมาเปรียบเทียบ ซึ่งมีคนบอกว่า แคปทัน แค่นี้คุณเป็นใครไม่รู้ แต่มีรูปเหมือนอยู่ในเหตุการณ์ ถ้าไม่ใช่คนบนเรือได้ไปให้การกับตำรวจหรือยัง หรือนำเข้าข้อมูลเท็จ ต้องแจ้งทนายเดชา แล้วต้องการให้ตรวจสอบว่าภาพนี้เป็นภาพจริงหรือไม่ หากจริงมาจากมือถือของใคร หากยังไม่ได้ตรวจสอบควรมีการตรวจสอบหรือไม่ เพราะอาจจะพบพยานหลักฐานเพิ่มเติม หากไม่ใช่ภาพจริง ทำเพื่อประโยชน์ ทำเพื่อประสงค์อะไร มีความเกี่ยวข้องอะไรกับในคดีนี้หรือไม่ ซึ่งนอกจากนี้ลายจุดที่กระโปรงสีขาวของคุณแตงโมขนาดก็ไม่เท่ากับภาพถ่ายของคุณแตงโมก่อนหน้านี้ก่อนนะครับผม รวมทั้งไม่น่าจะใส่ขอโทษนะครับ คือมันจะเห็นว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะเป็นผ้าอนามัยแบบยาวและแบบมีปีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านั้นรูปถ่ายของคุณแตงโมในชุดที่ใส่ในวันเกิดเหตุ ซึ่งทุกๆคนมองคล้ายๆว่าชุดว่ายน้ำตัวนี้เมื่อก่อนมันแบบไม่มีเป็นแพ็ค ซึ่งทุกคนก็ได้ถามต่อว่าถ้าเป็นผู้หญิง คุณจะใช้ผ้าอนามัยแบบมีปีกกับชุดแบบนี้หรือไม่ ซึ่งทางด้านผู้หญิงส่วนมากหลายคนก็บอกว่ามันไม่น่าจะมีคนใส่ เพราะมันจะเห็นว่าเราได้ใส่ผ้าอนามัย เพราะมันจะออกมานอกชุดอย่างแน่นอน ล่าสุดทางด้านของทนายเดชาได้บอกกับทีมข่าวว่าขณะนี้ได้เห็นรูปนี้แล้ว แล้วก็ให้ไปตรวจสอบว่าใช่คุณแตงโมหรือไม่ เพราะสมัยนี้เทคโนโลยีในการตัดต่อมันก้าวไกลเหลือเกิน และต้องไปส่งให้ตำรวจพยานหลักฐานตรวจสอบดูว่ามันเป็นภาพจริงหรือเป็นภาพตัดต่อหรือไม่ ซึ่งนักข่าวก็ได้ถามอีกว่า ภาพที่หลุดออกมาในช่วงที่จะใกล้จะปิดคดีของคุณแตงโมนี้ มันจะส่งผลกับรูปคดีหรือไม่ ทางด้านทนายเดชาบอกว่าภาพที่หลุดออกมานี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่คนบนเรือเห็นว่ามีการนั่งปัสสาวะท้ายเรือมันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ และอาจจะสื่อถึงคุณแตงโมว่าไม่เรียบร้อย และอาจจะต้องการให้เห็นว่าสิ่งที่คนบนเรือพูดมันเป็นเรื่องจริงนั่นเอง คงไม่มีผลต่อรูปคดี เพราะพนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนคดีใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วสรุปว่ามีการประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ส่วนทางด้านเรื่องของการแต่งกายมันไม่น่าใช่ประเด็นหลัก เพราะขณะนี้มีหลักฐานอื่นๆ พร้อมด้วย ทางด้านของคุณแม่ของน้องแตงโมก็ได้ออกมาบอกกับนักสื่อข่าวอีกว่า คุณแม่ไม่เชื่อว่าเป็นรูปหลุดที่ออกมาเป็นน้องแตงโมจริงๆ เพราะจากภาพ คุณแม่ดูว่าด้านหลังและแขนมันดู ล่ำไปข้อศอกดำน้องโมเป็นคนตัวเล็ก และเป็นภาพถ่ายที่เลียนแบบหรือเมคขึ้นมา และแม่ของนุ่นแตงโมยังถามอีกว่าทำไปเพื่ออะไรทำเพื่อเอามันหรือได้ตังค์ขอให้หยุดทำได้ไหมไม่งั้นเดี๋ยวแม่จะแจ้งความให้ติดคุกเลยนะรวมถึงคนที่โพสต์ภาพศพของน้องแตงโมด้วยว่าให้หยุดการกระทำทั้งหลายด้วยเถอะ และคุณแม่ก็พร้อมบอกด้วยว่าภาพที่หลุดออกมามันไม่มีผลต่อรูปคดีของน้องแตงโมอย่างแน่นอนเพราะว่าทางคุณแม่และตำรวจได้เห็นภาพหมดแล้ว ซึ่งล่าสุดทาง ชาวเน็ตก็ได้ออกมายืนยันอีกว่ามันไม่ใช่รูปของน้องแตงโมเพราะชุดที่น้องแตงโมใส่ วันที่เกิดเหตุมันไม่มีเชือกผูกที่ด้านหลัง และทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกับคุณแม่ของน้องแตงโมเลยว่าทำไมกล้ามของคุณน้องแตงโมมันเป็นล่ำมากขึ้นแล้วก็ศอกดำเหมือนกันและก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นรูปของน้องแตงโมจริงๆล่าสุดของเมื่อวานมานี้เองทางด้านของคุณแซนวิสาพัฒน์มโนมัยแจ่มคือหนึ่งในคนบนเรือได้มารายงานตัวครั้งที่สองโดยแจ้งข้อกล่าวหา การกระทำประมาทให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และเมื่อวานทางด้านคุณแซนก็ได้เดินปะเดินทางไปที่สน.นนทบุรีประมาณบ่ายโมงตรงเดินตาเดินทางมาตามกำหนดเงื่อนไขของทางตำรวจซึ่งคุณแซนก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวและคำถามแรกที่ผู้สื่อข่าวถามคือเห็นภาพหรือยังภาพที่เป็นด้านหลังของคุณแตงโมซึ่งคุณแซนบอกว่าใช่แซนเป็นคนถ่ายเองก็เห็นมันสวยดีเลยถ่ายซึ่งทางคุณแซนยังยืนยันคำเดิมทุกอย่างซึ่งบอกได้บอกอีกว่าภาพนี้ได้ส่งให้กับตำรวจและเพื่อนแค่ สองถึงสาม คนนั่นเอง แล้วเกิดในกรณีที่ทางด้านของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ไปแจ้งความที่กองปราบปรามว่าคุณแซนเบิกความเท็จและมีการยื่นพยานหลักฐานทำให้การปิดคดีต้องเลื่อนไปในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ ซึ่งทางนักข่าวก็ได้ถามคุณแซนว่าคิดเห็นยังไงกับในเรื่องนี้บ้าง ซึ่งคุณแซนก็ได้ตอบกับนักข่าวว่าไม่ได้กังวลอะไรค่ะ แต่เบื่อ แต่อยากจะทราบว่าทำไปเพื่ออะไร ว่างเหรอคะ เพราะให้การตามความจริงทุกอย่าง พยานหลักฐานก็พร้อม คุณยังไม่จบ ทำให้คนบนเรือลำบากต่อไป ได้อะไรขึ้นมา พอเถอะค่ะ เหนื่อยค่ะ เลิกหิวได้แล้วล่ะ ซึ่งเธอก็ได้ออกมาตอบสัมภาษณ์กับนักข่าวในครั้งนี้โดยท่าทีที่สดใสขึ้น ได้ตอบข้อความแบบแซ่บตลอด ซึ่งเธอก็ยังบอกด้วยว่าทุกวันนี้ยังมีคนส่งข้อความมาด่าเธอเลยในอินบ็อกซ์ ด่าทุกวัน ฝากบอกว่าให้หยุดเถอะ ทางด้านคุณแซนก็บอกว่าไม่ฟ้องหรอกกับพวกคนพวกนี้ เพราะเขาอาจจะได้รับข้อมูลมาเพียงด้านเดียว เธอกล่าวทิ้งท้ายไว้อีกข้อความหนึ่งว่าไม่ว่ายังไงความจริงก็คือความจริง คุณยังไม่รู้ความจริง และมาด่ากันขนาดนี้ มันถูกเหรอ ซึ่งแน่นอนครับ การกำหนดการครั้งต่อไปในการรายงานตัวของคุณแซน ก็คือประมาณวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับผม และการแถลงล่าสุดปิดคดีของคุณแตงโม ซึ่งทุกคนก็แทบจะรู้ว่าเป็นคนแรกๆที่มีการพบศพคุณแตงโม และหาร่างคุณแตงโม นั่นก็คือคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ ซึ่งเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมณตอนนี้ ซึ่งทางคุณไทยก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าก็เชื่อแหละว่า อ่า เร็วๆนี้ตำรวจจะหาคำตอบข้อสงสัยข้องใจทั้งหมดของทุกคนและชาวเน็ต และตัวเองก็รู้สึกโล่งอกที่คดีนี้เกือบจะสองเดือนแล้วจะได้มีการปิดคดีเสียที ซึ่งนักข่าวถามต่ออีกว่าในกรณีดราม่าครั้งที่ครั้งก่อนที่เกิดขึ้นกับคุณไทยที่คุณไทยเคยบอกว่า ได้เห็นฟันของคุณแตงโมหักนั้น แล้วจนให้คุณหมอพรทิพย์ได้ออกมาบอกว่ามันไม่ใช่ตามที่เป็นข่าว ซึ่งตัวเองก็โดนทัวร์ลงไปช่วงหนึ่ง ตัวเองคิดอย่างไรบ้าง ซึ่งทางคุณไทยก็ตอบว่าผมไม่คิดอะไรและไม่ได้โกรธอะไร แต่ตามที่ตัวเองเห็นนั้น เพราะผมต้องการให้สังคมได้ตรวจสอบ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ คิดว่าผมได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดแล้ว ทางด้านของคุณเต้สสมงคลกิจก็ได้ไปร่วมกับเน็ตไอดอลชื่อดังอย่างแม่สีตางบัวทอง ก็ได้ไปร่วมกิจกรรมพับนก ซึ่งเป็นกิจกรรมของกลุ่มแฟนคลับของคุณแตงโมนิดาที่ได้จัดขึ้นที่ท่าเรือพิบูลสงคราม หรือณตอนนี้ที่เขาเรียกกันว่าท่าเรือของน้องแตงโมไปแล้ว ซึ่งยืนยันว่าจะร้องความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมในฐานะตัวแทนราษฎรที่มีข้อสงสัย และก็บอกอีกว่า ได้มีกลุ่มแฟนคลับของน้องแตงโมและสสเต้ก็ยังคงไปร่วมกิจกรรมไว้อาลัยให้กับน้องแตงโมเพื่อระลึกถึงน้องแตงโมอย่าง อย่างตลอดอยู่แล้ว ส่วนการทำกิจกรรมในครั้งนี้คือเป็นการพับนกพิราบขาวเพื่อแสดง สื่อของเชิงสัญลักษณ์เรียกร้องความเป็นธรรมให้น้องแตงโมนั่นเอง และทางด้านสสเต้และแม่สีตางบัวทองก็ได้ล่องเรือไปโปรยดอกไม้กลางแม่น้ำและใกล้จุดที่พบศพของน้องแตงโมนั่นเอง เพื่อเป็นการระลึกถึงน้องแตงโม ซึ่งคดีนี้ของน้องแตงโมนิดาจะปิดคดีได้ภายในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ได้จริงหรือไม่ เราก็ต้องมารอดูการแถลงของทางตำรวจสภ.นนทบุรีกันนะครับผมว่า ตำรวจสามารถไขข้อข้องใจในรูปคดีของน้องแตงโมในลักษณะไหนและเกิดจากอะไรกันแน่ที่ทุกคนสงสัยและชาวเน็ตตั้งคำถามสงสัยกันมานะครับผมรอติดตามชมกันว่าวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้จะปิดคดีของคุณแตงโมได้หรือไม่ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม